ดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เอ็ดเมย์ก็มาทำผัดพริกฉ่าผัดฉ่าปลาดุกนะคะพอดีกล้องดับนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รู้ว่ากล้องเป็นไรนะคะหรือว่ามันร้อนไม่ทราบนะคะเอ็ดเมย์ก็เลยต้องพักแล้วก็ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะก็เลยปิดขั้นตอนการ เลยขั้นตอนการผัดพริกไปนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะง่ายๆก็ เอ็ดเมย์เตรียมพริกขี้หนูจินดานะคะแล้วแต่ปริมาณ เผ็ดชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะคะเอ็ดเมย์ก็ประมาณ10เม็ดได้นะคะของเอ็ดเมย์ปลาเอ็ดเมย์ซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อยล้างด้วยน้ำนะคะให้มันหมดคาวเมือกนะคะเพื่อนๆค่ะให้เมือกมันแบบหมดนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูครึ่งช้อนชานะคะเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ ผัดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะทานโทษเอ็ดเมย์พูดข้ามขั้นตอนนะคะ ก่อนที่จะเอามาทำ มันก็จะไม่คาวนะคะแล้วก็ไม่มีเมือกนะคะปลาก็จะสะอาดน่ารับทานนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็เอ็ดเมย์ก็ผัดพริกนะคะก็ผัดพริกจินดากับกระเทียมนะคะ ให้หอมนะคะแล้วก็ใส่ปลาลงไปนะคะพอดีเมื่อกี้เอ็ดเมย์พักเครื่องนะคะเครื่องร้อนก็เลยเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะก็ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะคะที่พาร์ทมานะคะ ก็เครื่องเคียงอย่างเอ็ดเมย์ก็เตรียมไว้แล้วนะคะมีมะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆค่ะมะเขือเปราะเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะหั่นเตรียมไว้นะคะเอ็ดเมย์ก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะแช่น้ำเกลือแล้วก็ถ้ามีมะนาวก็บีบมะนาวไปสักซีกหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ตัด ดำนะคะตัดยางนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ็ดเมย์ก็จะเดาะน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ผัดฉ่ามีน้ำขลุกขลิกนะคะแต่ว่าต้องผัดให้ปลาไม่คาวก่อนนะคะแล้วอย่าเพิ่งคนมากนะคะเดี๋ยว แบบมันจะไอ้นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ให้เดือดได้ที่สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มีซื้อเป็นแพ็คมานะคะก็มีพริกไทยสดนะคะที่เราต้องเตรียมไว้แล้วก็พริกอ่อนที่อยู่ในแพ็คกับใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆค่ะกระชายซอยนะคะ แล้วก็กระเพรานะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้เองนะคะเครื่อง นี้ก็ ให้ปลาสุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็รวนให้ปลาสุกเอ็ดเมย์ก็จะเติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะเหมือนเรารวนไปในตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ปลาจะได้มีรสชาตินะคะเพื่อนๆ ก็ปลาแบบชิ้นไม่หนามากนะคะก็คงจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มะเขือเราก็จะทานแบบกรอบๆนะคะ ตอนนี้ เดือดได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ ใส่อันนี้ไปนะคะ เพราะอันนี้จะสุกยากนะคะเพื่อนๆค่ะ พริกไทยนะคะพริกไทยที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ผัดเอาลงไปก่อนนะคะ ไข่เม็ดมันก็จะแข็งนิดนึงนะคะเพื่อนๆ พริกไทยสดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนี่นะคะ ลงไปมะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆค่ะมะเขือเปราะ นะคะ ถ้าชอบน้ำขลุกขลิกเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ บ้านเอสเมย์ก็ลูกชายชอบทานแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่อื่นร้อนกันหรือยังคะวันนี้เมนูของเอสเมย์ก็จะ ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ รับทานกับ ผัดกะหล่ำปีนะคะน้ำกะหล่ำปีน้ำปลานะคะ ก็มีจืดอย่างเผ็ดหนึ่งอย่างนะคะในการ เมนูวันนี้นะคะเพื่อนๆ นี้เราก็จะใส่ไปนะคะ พริกกับใบมะกรูดนะคะพริกแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กระชายซอยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ กระชายซอย เกลือนะคะ ไงบ้างคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนิดหนึ่งนะคะเมย์ก็อาจจะเดาะน้ำตาลทรายแบบไอ้นี่นิดหนึ่งนะคะใครชอบผงนัวก็ผงนัวตามไปได้เลยนะคะเอ็มเมย์ จะใส่เป็นผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะบ้านเอ็มเมย์จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนิดเดียวนะคะเพราะเอ็มเมย์ไม่ทานหวานกันนะคะ ก็แค่ตัดโดนะคะแค่ตัดโด แต่ถ้าใครชอบ <laughs> ออกรสหวานนิดนึงแต่ผัดฉ่ามันถ้ามันออกหวานไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะบ้านเอ็มเมย์ก็ไม่ค่อยทานหวานนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์จะทานนะคะชิมนะคะเพื่อนๆค่ะชิมรสนิดนึง เค็มหรือยังเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ซอสปรุงรสไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้นะคะ น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะพอแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะมันเลี่ยนไปนะคะแค่นี้เองนะคะ สูตร คลุกเคล้าอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าผักเราจะทานแบบกรอบๆนะคะมะเขือนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็มะเขือจะกรอบนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเมย์ก็แช่บีบมะนาวลงไปมันจะกรอบนะคะแต่ใครไม่มีมะนาวก็น้ำส้มสายชูนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ แช่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ได้แล้วนะคะรสชาตินะคะตามที่เมย์ชอบนะคะแล้วก็กะเพรานะคะ โรยลงไปเลย แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ ก็ใบกะเพรามันก็จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะก็ได้แล้วนะคะผัดฉ่าปลาดุกไว้รับประทานนะคะชามโตๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะก็แอดเมย์ขอฝากคลิปนะคะผัดฉ่าปลาดุกไว้นะคะให้เพื่อนๆนะตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจแอดเมย์ด้วยนะคะเด็กกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.